มาติดตามสถานการณ์กันค่ะ หลังจากที่วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2564 ทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการแถลงผลการรับมือ และการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม พร้อมทั้งมีการยึดของกลางแล้วก็วัตถุที่ใช้ในการนำเข้าก่อเหตุในการชุมนุมนั้น ทั้งนี้โดยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าวันนี้จะมีการนัดรวมตัวชุมนุมกัน 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มทะลุฟ้า มีการนัดชุมนุมที่บริเวณสหประชาชาติหรือว่า UN ในเวลา 16 นาฬิกา กลุ่มที่ 2 มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณดินแดง ยังไม่มีการระบุเวลา ทั้งนี้ต้องเน้นย้ำว่ากรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด การกระทำที่สุ่มเสี่ยงและก่อให้เกิดความวุ่นวาย จะมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน พรบจราจร พรบควบคุมโรค และประกาศของกรุงเทพมหานคร ส่วนเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม มีกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดง บนถนนวิภาวดีรังสิต พยายามฝ่าแนวกั้นตู้คอนเทนเนอร์ มีการปาลูกแก้ว ลูกหิน พลุ เพลิง ระเบิดปิงปองใส่เจ้าหน้าที่ ที่พยายามรักษาแนวกั้น และรักษาพื้นที่ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 26 คน พร้อมทั้งมีการตรวจยึดของกลางเป็นไปป์บอมได้ 200 ลูก ทั้งนี้สำหรับภาพรวมการดำเนินคดีในห้วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม มีจำนวนทั้งสิ้น 807 คดี มีผู้ต้องหา 468 คน จับกุมแล้ว 211 คน สำหรับเรื่องที่มีการเผยแพร่คลิปทางโซเชียล ทั้งคลิปใหม่และคลิปเก่า เพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น อยากขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับรู้ข่าวสาร โดยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรับคลิปภาพเกี่ยวกับการชุมนุมที่มีการเผยแพร่ทางออนไลน์จำนวน 18 คลิป ซึ่งคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำลายทรัพย์สินของประชาชน เป็นคลิปที่สะพานวันชาติ ไม่ใช่คลิปที่ดินแดง ส่วนเรื่องที่มีผู้หญิงรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากกระสุนยางขณะที่กำลังจะเดินทางกลับจากที่ทำงานเพื่อเข้าที่พักและคลิปภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กระสุนยางจ่อยิงวัยรุ่นที่มีการขับรถจักรยานยนต์ผ่านจำนวน 3 นัด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบว่าเป็นภาพเหตุการณ์วันไหน และจากการกระทำดังกล่าวถือว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุก็จะมีการดำเนินการทางวินัยอย่างแน่นอน โดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจากการตรวจสอบตลอดคลิปภาพการชุมนุมที่ผ่านมามีคลิปที่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่จริงกี่คลิปและมีการดำเนินการอย่างไรทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ที่สะพานวันชาติเป็นคลิปจริงแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วซึ่งได้มีการดำเนินการทางวินัยตามขั้นตอนแล้วนอกจากนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่าเจ้าหน้าที่อารักขาและควบคุมฝูงชนหรือว่าอคฟ.รู้หรือไม่ว่าแม้ว่ากฎหมายจะควบคุมการปฏิบัติหน้าที่แต่กฎหมายไม่คุ้มครองหากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเกินกว่าเหตุทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนทุกคนผ่านการอบรมตลอดหลักสูตรซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังประชุมติดตามสถานการณ์การชุมนุมว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สั่งการให้มีการปรับยุทธวิธีแล้วโดยกำชับไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการภายในที่พักอาศัยชุมชนหรือว่าซอยขนาดเล็กแต่เน้นการรักษาพื้นที่บริเวณถนนเส้นหลักป้องกันไม่ให้มีการเผาทำลายทรัพย์สินของทางราชการและทรัพย์สินของประชาชนหรือโจมตีเจ้าหน้าที่รวมถึงยกเลิกการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ขวางถนนวิภาวดีรังสิตขาออกใกล้สามเหลี่ยมดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปกรมทหารราบที่ 1และยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ปกป้องบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการปกป้องสถานที่ราชการอย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 20 สิงหาคมที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังสถานการณ์บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงเริ่มคลี่คลายช่วงหนึ่งด้วยว่าผู้ชุมนุมได้มีการนำอาวุธเข้ามาบริเวณที่ชุมนุมโดยช่วงเช้าสามารถตรวจยึดระเบิดได้ 70-80 ลูก
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ